ยังไง
ก็โอ้โหก็สมมงนะคะ ด้วยความที่แบบ ความสวยแล้วก็เหมือน เราก็เห็นเขา shine อยู่ในแบบแพลตฟอร์มต่างๆ แล้ววันนี้ก็คือวัน final ทุกคนก็น่าจะเห็นตรงกันเป็นส่วนใหญ่แหละ น่าจะไม่ได้ค้านสายตาทุกท่านนะคะ ก็เห็นตรงกันแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านก็คือโหวตปึ้งปึ้งปึ้งจริงๆการตัดสินของเรามันง่ายมากค่ะ เราจะโหวตทุกรอบเพราะเรามีกรรมการกี่ท่านแล้วก็โหวตเอาเสียงส่วนใหญ่เป็นหลักเลย เพราะว่าถ้าเจนนี่คนเดียวก็คงเครียด แล้วก็วันนี้ก็ผลโหวตเป็นน้องกิ๊ฟพอดีก็ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
เห็นว่าในรอบก่อนที่จะเลือกคนมง บอสณวัฒน์ถอยตัวออกมาเลย
ใช่เพราะว่ารอบ5คนอ่ะเป็นรอบที่เครียดมากด้วยความที่เราให้ตอบคำถาม1 นาที แต่ทุกคนคือสั้นหมดเลย แล้วบอกบอสคะบอสบอกเออบอสไม่เกี่ยวนะบอสไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างคะแนนรอบ5คนนะคะแอบสูสีที่แบบ เรามี6ท่านใช่ไหมกลายเป็นคะแนนคนที่เข้า5 3 3 3 3กับ3เราก็เลยต้องมาประชุมกันใหม่ว่าอ่ะงั้นเลือกอีกรอบหนึ่ง เราก็เลยได้ผลมาแล้วก็รอบสุดท้ายก็ผลตรงกันค่ะ
กิฟเป็นยังไงบ้างคะวินาทีเราประกาศว่าตัวเองเป็นคนมง
ก็ดีใจค่ะตอนนั้นน้ำตาจะไหลตอนแรกเพราะไม่คิดแบบเราก็กดดันเนาะเพราะมาเราตั้งใจจริง ๆ ที่จะมา
ตอนจับมือตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ขอให้เป็นชั้น
ลุ้นไหม
ขอให้เป็นชั้น ก็แอบมีนิดนะว่าถ้าไม่เป็นชั้นล่ะจะเป็นยังไงก็มีเหมือนกัน
กดดันไหมครับเพราะเราเป็นตัวแทนของนครศรีธรรมราชแล้วก็เป็นตัวแทนของ เจนนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนกดดันเจนนี่ด้วยแล้วพอเป็นเราจะกดดันเราไหม
ไม่กดดันแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีอินฟลูเอนเซอร์อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ เพราะเรา business นะคะปีนี้ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่กดดันแน่นอนค่ะ
ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ประชุมกันแล้วค่ะ ตอนที่เลือกกันว่าแบบอะไรที่เป็นข้อเสียก็เดี๋ยวจะปรับกัน
ค่ะ
นะคะ มันก็จะมีเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าก็เลือก beauty ของเขาเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเขาสวยเขาสูง แล้วก็ไป MUT ได้ไปได้ไกลใช่
ก็ปรับใช่
เจนนี่จะนิ่งน้อยยังไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียม
ค่ะ
เดือนหน้าก็ต้องแบบเข้ากองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องเข้ากอง
คือเนี่ยค่ะเดี๋ยวปรึกษากันหลังบ้านแล้วก็เจนนี่น่าจะส่งคนประสานแทน เรามีหน้าที่ support โซเชียลแล้วก็ support สปอนต่างๆ ที่เราจะสามารถเป็น connection ให้น้องได้ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ลงสนามเองเยอะ แต่ว่าเดี๋ยว ทั้งทีมของน้องรวมถึงทีมของนครศรีที่มีประสบการณ์ด้านไหนก็ดึงคนด้านนั้นมาช่วยน้องให้มากที่สุดแต่เจนนี่รู้สึกว่าปีนี้มัน business สำคัญ เพราะฉะนั้นทีม business ของเราเนี่ยที่จะต้องทำงานกันเป็นอย่างหนัก ที่จะต้องสามารถทำให้นครศรีเนี่ยเฉิดฉายได้ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรือว่าความดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็รอติดตามด้วยค่ะ
เป็นคำถามประจำเวทีนางงามค่ะล็อกไหมคะสรุป
อะ
ล็อกมงไหมคะ
ล็อกมงไหมเห็นเจนนี่ตอนให้คะแนนหรือเปล่าจะคลอดให้ได้ ไม่มีล็อกแน่นอนค่ะ ทุกอย่าง final หน้างานวันนี้คือเนนี่รู้สึกว่าถ้าใครดูนางงามเป็นนะเจนนี่ก็ดูเป็นเสียงส่วนใหญ่นะเราก็ เคาะโพลมาทุก way เหมือนกันนะเราก็ไม่ค่อยพลาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้เราก็รู้สึกว่าโอเค แสดงความยินดีกับน้องค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนแสดงความยินดีกับน้องด้วยเพราะว่าถ้าทุกคนดูตั้งแต่แรกเลยจนถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่าโอเคน้องทำดีที่สุดแล้วก็วันนี้ก็สมมงค่ะ
เจนนี่ตอนมอบมงแบบน้ำตาคลอด้วย
ใช่ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยงานมันผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว เราก็รู้สึกโล่งเพราะมันเป็นครั้งแรกปีแรกของเรา แล้วก็ ตื้นตันแทนผู้เข้าประกวด เพราะว่าในรอบห้องดำอ่ะเราก็รู้ว่าทุกคนแบกความหวัง แล้วเราก็ยังมีความ เสียใจนิดนึงสำหรับคนที่เขาตกรอบแล้วเขาแบบเต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เสียใจแทนน้องๆ แต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่ามงกุฎมันมีแค่มงเดียวจริงๆก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าถ้าปีต่อไปเจนนี่ยังคงถือลิขสิทธิ์ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆค่ะ
เจนนี่รู้สึกว่าการทำนางงามปีแรกของเราได้คนมงแล้ว มันรู้สึกยังไงมันกดดันไหมหรือว่ามัน
พอได้คนมงแล้วเจนนี่รู้สึกโล่งนะคะ แล้วก็ตอนแรกอะเจนนี่รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่า พอมงเสร็จเราจะแบบปิดโซเชียลดีไหมเพราะว่าเรากลัวเครียดอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเมื่อกี้บอสบอกว่าวันนี้นั่นแหละต้องขายของจ้า <laughs> ก็คืออย่าไปเครียดอย่าไปกลัวค่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอ หลังจากนี้ก็ ช่วยกันให้มากที่สุด ส่งน้องให้ได้ไกลที่สุดก็พอค่ะ
อย่างพอขึ้นเวทีใหญ่เราพร้อมสู้แค่ไหนระดับประเทศ
โอ้ เอาจริง ๆ นะพี่ หนูก็พร้อมทำทุกอย่างที่จะสามารถส่งนครศรีให้ไกลได้มากที่สุด แต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของน้องผู้เข้าประกวดของเราด้วยว่า กิฟก็ต้องแบบเต็มที่เหมือนกันอันไหนข้อดีก็ปรับให้ดีขึ้นอันไหนข้อเสียก็คงต้องแบบรีบปรับให้ทันวันที่เป็นกองใหญ่อะค่ะ
หลายคนเลยมองว่าจะเป็นระดับเจนนี่เสียหน้าไม่ได้ถ้าระดับประเทศ
โอ้
ตรงนี้เจนนี่รู้สึกยังไงกับตรงความกดดัน
เป็นเจนนี่เสียหน้าไม่ได้
ใช่เพราะระดับประเทศ
หนูไม่กดดันดีกว่าทำให้เต็มที่ไปเลย เอาที่น้องแบบมีความสุขและ happy แล้วก็เต็มที่กับมันก็พอ อย่าแบบอ่อมก็พอค่ะพี่ๆนักข่าวรอ
ค่ะ
support อยู่ด้วย
ได้เลย
คาดหวังว่าตั้งเป้าหมายยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้ติด top 10นะคะ จริง ๆ ปีแรกก็อยากให้ติด top 10ค่ะไม่ได้อยากให้แค่มายืนปรบมือเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันก็มีค่าใช้จ่าย มันก็มีเรื่องของธุรกิจเข้ามา ก็อยากให้น้องไปให้ไกลที่สุดก็เชื่อมือค่ะ เพราะว่าโอเคเรามี social support น้องก็มีความสวยต่อไปแล้วก็มาหา brain ที่3 business อะไรของบอสบีที่ 3ก็ให้ได้หนูว่าตรงนี้แหละยอดขายการขายของก็มีผลสำหรับปีนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องฝึกขายของต้อง train เรื่องนี้กันด้วยค่ะ
อย่างกิ๊ฟเป็นไงบ้างเราเตรียมความพร้อมที่จะสู้ศึกเวทีแม่ยังไงบ้าง
ก็ต้องเตรียมความพร้อมแน่นอนก็ต้องเตรียมอยู่แล้วนะคะอันไหนที่ปรับก็ได้ก็ต้องรีบปรับเลยค่ะตอนนี้ก็หวังไว้ว่าอยากจะ เข้าให้ได้ลึกกว่าท็อป10
เออ
อย่างกิ๊ฟตีความ MUT ในมุมของบอสณวัฒน์ยังไงบ้าง
ก็น้อยอย่างที่พี่เจนนี่พูดไปก็เรื่อง business สำคัญ ใช่เพราะมันเป็น
เดี๋ยวพาน้องไป train แป๊บหนึ่งนะคะ
แม่ ใจเย็นๆเนาะคนเพิ่งได้มงนะแม่เนาะ ใจเย็
ยอดด้อมเราขนาดไหนแล้ว
ด้อมหนูก็ยังว่างอยู่เยอะนะคะพี่คะฝากด้อมหนูด้วยนะคะกิ๊ฟ กมลพรนะคะ ใครที่ดูอยู่นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งแฟนนางงามกดดันมากสำหรับเรื่องน้ำหนัก
จ้า
เรื่องหุ่นสัดส่วน
เราวางเป้าหมายยังไงบ้าง
มันจะทันไหม
อ๋อก็เรื่อยๆค่ะ ก็สัญญากับพี่เจนนี่แล้วเนาะ
จ้า
จ้า10 โลค่ะ
10 โล
เนาะเรื่อยๆเนาะ
ก่อนเข้ากองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ภายใน1 เดือนนี้
ใช่ค่ะ คือเมื่อกี้นั่งดูอยู่แบบ เราก็คิดแล้วว่า โอเคแหละ วันนี้มันก็สมมงใดๆ แต่ถ้าสมมติว่าลดไม่ได้นี่ก็แอบกดดันเหมือนกันนะ แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวออกผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเลยด้วยกันพรุ่งนี้
โอเค
ขายของเลย
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร